สถานการณ์ที่ดุเดือดมากๆต้องพาไปที่ชายแดนไทยเมียนมาก่อนเลยนะครับเราตามสถานการณ์การสู้รบในเมียนมากันมาหลายวันหลายเดือนแล้วแต่ว่าณขณะนี้รุนแรงมากขึ้นถึงขั้นว่าคนเมียนมาเนี่ยหนีตายมาประเทศไทยของเราเมื่อวานเนี่ยเรารายงานไปหลักร้อยมากสุดก็น่าจะพันกว่า
ครับ ครับ
แต่ณวันนี้เนี่ยตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการนะครับมีชาวเมียนมาลี้ภัยเข้าไทยมามากกว่า 3,000 คนแล้วไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ โอ้โหนี่ฮะคุณผู้ชมนี่คือภาวะสงครามจริงๆนะฮะ
ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชายแดนไทยเมียนมานะครับคุณผู้ชมครับผู้คนเนี่ยหอบหิ้วกระเป๋าสัมภาระหนีตายท่ามกลางเสียงกระสุน
คือต้องไปนอนหมอบอยู่ตรงเกาะกลางถนนน่ะตรงร่องนั้นน่ะ
ใช่ฮะ
แล้วพอเสียงเงียบปุ๊บก็วิ่งข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง
อันตรายมาก
โอ้
นี่คือชีวิตของคนที่นั่นณขณะนี้นะครับเพื่อหนีเอาชีวิตรอดจากลูกกระสุนปืนที่ยิงปะทะกันตลอดเวลาเป็นการปะทะกันนะครับระหว่างทหารเมียนมาและฝ่ายต่อต้านที่ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดเมียวดีหลายจุดโดยเฉพาะจุดการปะทะบริเวณบ้านเยปูจุดนี้ห่างจากด่านพรมแดนไทยเมียนมาตรงข้ามบ้านวังตะเคียนใต้ที่แม่สอดแค่โลครึ่งเอง เป็นจุดที่มีการสู้รบหนักที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่เราเห็นเลยครับชาวเมียนมาที่อาศัยอยู่ในพื้นที่การสู้รบด้วยความที่ใกล้ไทยแค่โลครึ่งก็เลยหนีภัยสงครามเข้ามาที่เขตของประเทศไทยหลายจุดตามท่าขนส่งตามธรรมชาติเอาเป็นว่าตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ มีชาวเมียนมาที่บาดเจ็บข้ามมาที่ประเทศไทยเพื่อขอความช่วยเหลือเนี่ยมากกว่า 3,000 คนแล้วนะครับ
ใช่ครับแล้วจุดที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือโรงพยาบาลแม่สอดคุณผู้ชมครับขึ้นชื่อว่าโรงพยาบาลต้องรักษาคนเจ็บคนป่วย
ครับ
ในเมื่อเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นที่บ้านเราคุณผู้ชมครับเราก็ต้องให้การดูแลตอนนี้ถึงขั้นต้องประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินขั้นสูงสุดนะครับเพื่อรับมือกับผู้บาดเจ็บที่หลบหนีเข้ามาสถานการณ์ล่าสุดที่นั่นเป็นยังไงกันบ้างนะครับเราส่งนักข่าวของเราไปประจำการอยู่ติดตามรายงานสดเพิ่มเติมนะครับจากคุณบอลรัชตะ
เหตุการณ์สู้รบระหว่างกองกำลังทหารเมียนมาและฝ่ายต่อต้านยังคงบานปลายอย่างต่อเนื่อง
เชิญครับ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับไม่ว่าจะเป็นทางทหารและพลเรือนทะลักเข้ามายังฝั่งไทยเพื่อทำการรักษาตัว โดยเฉพาะด้านหลังของผมครับก็คือโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากแห่งนี้ เป็นจุดที่มีการเตรียมความพร้อมระดมทีมแพทย์พยาบาลคอยช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ และในตอนนี้มีการประกาศแผนรับมือฉุกเฉินอยู่ในระดับสูงสุดแล้วครับ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดครับที่โรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากโดยที่อาคารกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาบริเวณใต้ถุนของอาคารมีญาติของผู้ป่วยมาปูเสื่อนอนรอและบางส่วนนอนบนเก้าอี้ของโรงพยาบาลโดยบางครอบครัวมีการหอบกระเป๋าสัมภาระเท่าที่จำเป็นติดตัวมาด้วยซึ่งมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่อยู่รวมกันครับ โดยย้อนไปตั้งแต่เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมามีชาวเมียนมาจำนวนมากที่ได้รับบาดเจ็บข้ามเขตแดนมายังฝั่งไทยนะครับเพื่อขอความช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลแม่สอดทำให้โรงพยาบาลแม่สอดต้องประกาศภาวะฉุกเฉินอยู่ในระดับสูงสุดก็คือระดับ 5 ระดมกำลังแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือชาวเมียนมาที่ได้รับบาดเจ็บมาจำนวนมากโดยไม่ได้แยกแยะนะครับว่าเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่ทางฝ่ายต่อต้านหรือว่าฝ่ายทหารเมียนมา ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดตากครับเผยว่าขณะนี้มีชาวเมียนมาลี้ภัยมายังไทยเกือบ 3,000 คนแล้ว
ครับเมื่อกี้ผมได้รับรายงานจากท่านผู้ว่าการบอกว่านะครับมีผู้บาดเจ็บมาบางส่วนด้วยแต่ยังไม่รับชัดเจนนะครับแล้วก็
ซึ่งผู้บาดเจ็บได้ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแม่สอด โดยเป็นการช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรม
มีผู้บาดเจ็บที่ได้รับผลกระทบ
ล่าสุดวันนี้มีผู้บาดเจ็บเพิ่ม 31 รายทำให้ยอดผู้ป่วยและก็ผู้บาดเจ็บ
อย่างเช่นโดนสะเก็ดระเบิดมาจาก การ
ชาวเมียนมาที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแม่สอดสะสมทั้งหมดอยู่ที่ 93 รายครับ
ตอนนี้นะครับข้อมูลของผู้หนีภัยจากความไม่สงบของประเทศเมียนมานะครับอยู่ทั้งสิ้นประมาณ 3,000 นิดๆนะครับโดย 3,000 เนี่ย70 คนอยู่ที่อุ้มผางตอนนี้ยังอยู่นะครับที่ตำบลหนองหลวงอำเภออุ้มผางส่วนของที่แม่สอดเนี่ยมีอยู่ประมาณ 2,900 คนเศษนิดๆนะครับมีผู้บาดเจ็บที่ได้รับผลกระทบแต่เช่นโดนสะเก็ดระเบิดมาจากการต่อสู้หรือการอากาศยานลงแล้วบางส่วนก็อาจจะจัดบาดเจ็บเนื่องจากว่าช่วงนี้มันมีอากาศร้อนนะครับเมื่อกี้ผมได้รับรายงาน
ส่วนบรรยากาศที่ศูนย์อพยพนะครับมีการระดมข้าวกล่องสำเร็จรูปพร้อมรับประทานและก็น้ำดื่มจำนวนมากขนขึ้นรถกระบะนำมามอบช่วยเหลือให้กับผู้หนีความไม่สงบชาวเมียนมาซึ่งเป็นการช่วยเหลือทั้งจากภาครัฐและก็ภาคเอกชนขณะที่การขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนยังไม่สามารถผ่านสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ได้จึงทำให้มีรถบรรทุกขนส่งสินค้ากว่า 100 คันจอดรอเพื่อให้สถานการณ์สงบลงสำหรับสถานการณ์แนวชายแดนแม้จะยังไม่มีการปะทะกันเกิดขึ้นภายในเขตประเทศเมียนมาแต่กำลังเจ้าหน้าที่ยังคงวางแนวป้องกันเพื่อรักษาความปลอดภัยและเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ คุณผู้ชมครับที่โรงพยาบาลแม่สอดแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ของที่นี่นะครับและก็อยู่ติดกับชายแดนทุกเคสที่เกิดขึ้นผู้บาดเจ็บจะถูกส่งตัวมารักษาที่นี่ครับในวันนี้สถานการณ์แนวชายแดนยังไม่มีการสู้รบเกิดขึ้นนะครับแต่ยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่ผมยังเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นี่หากมีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมจะรายงานกลับไปยังสถานีทันทีนะครับผมรัชตะไทยตระกูลพานิชรายงานสดจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ
ครับขอบคุณคุณบอลรัชตะด้วยนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่โรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
ครับ ครับ ทีนี้เรื่องของทางรัฐมนตรีบ้างนะฮะคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมนะครับก็ได้พูดถึงสถานการณ์สู้รบในเมียนมาเหมือนกันก็ยอมรับนะครับว่ามีผลกระทบกับประเทศไทยเล็กน้อยครับโดยมีผู้หนีภัยการสู้รบมาที่ประเทศไทยซึ่งไทยได้ให้การช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมทั้งสองฝ่ายแม้จะกระทบกับไทยไปบ้างแต่ก็ไม่มีอะไรที่น่าวิตกนะฮะ
ครับ
ส่วนประเด็นกระสุนที่เกิดจากการสู้รบมาตกที่บ้านเรือนฝั่งไทยเนี่ยแม้จะทราบว่าเจตจำนงไม่ได้ทำร้ายคนไทยแต่เราเองก็ต้องป้องกันเต็มที่โดยเฉพาะกองทัพอากาศนะครับนำเครื่องบินเฝ้าตรวจทางอากาศตลอดเวลาก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่สบายใจได้ว่ากองทัพดูแลสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะฮะ
ครับเดี๋ยวจับตาดูนะครับ 23 เมษายนนี้ทางนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินนะครับก็จะเดินทางไปที่แม่สอดไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจกำลังพลด้านความมั่นคงนะครับ
ครับ
และภายในวัน2วันนี้ตัวของคุณสุทินเองก็จะลงพื้นที่ไปเช่นเดียวกันกำชับไปที่ทุกเหล่าทัพรวมถึงฝ่ายปกครองให้ดูแลทุกคนอย่างเต็มที่นะครับ